หยางหยางเกิด เก้า กันยายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นนักแสดงนายแบบ และนักร้องชายชาวจีนมีผลงานเปิดตัวในฐานะนักแสดงตั้งแต่ปี คศ สองพันสิบ กับซีรีส์เรื่อง ความฝันในหอแดง The Dream of Red Mansions หยางหยางจบการศึกษาจากวิทยาลัยศิลปะของกองทัพจีน People's Liberation Army Art College เข้าเรียนการแสดงปี สองพันสิบ Central Academy of Drama ในเดือนธันวาคม สองพันหก หยางหยางได้รับบทนำในเรื่องความฝันในหอแดง The Dream of Red Mansions กำกับการแสดงโดยลีชาวฮอง โดยออกอากาศในวันที่ หก กรกฎาคม สองพันสิบ มีประมาณ ห้าสิบ ตอน และลงทุนประมาณ อาร์ เอ็ม บี หนึ่งร้อยสิบแปด million ยู เอส สิบเจ็ด ห้าสิบห้า million โดยถือว่าเป็นซีรีส์ที่ลงทุนแพงที่สุด นอกจากนี้หยางหยางยังได้รับรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ ยอดเยี่ยมจาก บี คิว Celebrities Award ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันสิบเอ็ด หยางหยางได้มีส่วนร่วมแสดงซีรีส์ Melody of Youth และร้องเพลงประกอบละครในเดือนมิถุนายนของปีเดียวกัน ได้แสดงภาพยนตร์เรื่อง Communist Party of China โดยเนื้อหาสื่อถึงความรักชาติ และเรื่องราวของพรรคคอมมิวนิสต์จีน นอกจากนี้ยังเป็นการเปิดตัวบนหนังจอฟิล์มของหยางหยางอีกด้วย ในเดือนสิงหาคมของปีเดียวกันหยางหยางได้เข้าร่วมแสดงซีรีส์เรื่อง The Angel of E ในเดือนมีนาคม สองพันสิบสอง หยางหยางได้แสดงภาพยนตร์โรแมนติกเรื่อง Joy for Reunion จากนั้นยังได้แสดงละครเวทีเรื่องความฝันในหอแดง The Dream of Red Mansions ณ ศูนย์การแข่งขันกีฬาทางน้ำแห่งชาติ ในเดือนกันยายนของปีเดียวกันนั้น ได้แสดงซีรีส์เรื่อง The War Doesn't Belong in Tears และในเดือนตุลาคมยังได้แสดงซีรีส์เรื่อง Refresh สามสิบเจ็ด ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบสาม ได้แสดงภาพยนตร์เรื่อง Ultimate Conquest ในเดือนเดียวกันยังได้แสดงซีรีส์เรื่องตำนานเทพธิดาแห่งแม่น้ำลก Legend of God is Luo โดยรับบทเป็นโจสิทธิ์และยังเป็นนักแสดงนำอีกด้วย โดยออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์เจียงซูในเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันสิบสาม เขาได้แสดงซีรีส์เรื่องคคุมเทาโรแมนซ์ โดยดัดแปลงมาจากนวนิยายชื่อเดียวกันเทโรกออิสลูส โดยเรื่องแสดงร่วมกับวิกตอเรียซ่ง วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันสิบสี่ หยางหยางหมดสัญญากับต้นสังกัดเดิม โดยเป็นเวลา เจ็ด ปี ในเดือนกรกฎาคมหยางได้แสดงภาพยนตร์ซีรีส์เรื่อง Tiny Time โดยรับบทเป็นนีลักจากนั้นได้เข้าร่วมแสดงละครชุด Lanterns ในปี สองพันสิบห้า หยางหยางประสบความสำเร็จกับการเป็นนักแสดงและเป็นที่นิยมในจีนแผ่นดินใหญ่ หยางหยางได้เข้าร่วมการแสดงนวนิยายกำลังภายในเรื่องสี่ยอดมือปราบ The Four โดยรับบทเป็นเหวยอูชิง หนึ่งในสี่มือปราบร่วมกับจางฮั่นเฉินเหวยถิงเหมาจือจวิน โดยละครเรื่องนี้เป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่นและคนทั่วไป หยางเริ่มเป็นที่โดดเด่นจากการแสดงภาพยนตร์เรื่องจูเอ๋อ The Left Eye โดยเป็นเรื่องราวความรักในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง และภาพยนตร์เรื่ององค์นี้ประสบความสำเร็จด้วยมูลค่า ยู เอส เจ็ดสิบแปด million จากมูลค่าการสร้าง ยู สิบ million จากนั้นได้เข้าร่วมแสดงซีรีส์เรื่อง The Lost Tomb บันทึกจอมโจรแห่งสุสาน รับบทเป็นจางชีหลิงเสี่ยวเกอร์ จองไคหลิง และซีรีส์ชุดนี้กลายเป็นที่นิยมในอินเทอร์เน็ต ในเว็บไอคีโดยมีผู้ชมประมาณ หนึ่งร้อย ล้านวิวภายใน ยี่สิบสอง ชั่วโมง และเป็นละครทางอินเทอร์เน็ตที่มีผู้ชมเข้ามาดูมากที่สุด และยังมีการตั้งกระทู้ในสังคมออนไลน์ของประเทศจีน ในปีเดียวกันหยางยังได้เข้าร่วมแสดงซีรีส์เรื่อง The Whirlwind Girl สาวน้อยสลาตัน รับบทเป็นไปลูออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ หูหนานทีวี โดยเป็นเรื่องราวของกีฬาชนิดหนึ่ง นอกจากนี้ละครชุดนี้ยังมีเรตติ้งที่สูงสุดในปีนี้ หยางได้กลายเป็นสมาชิกของรายการวาไรตี้โชว์ Divas Hit the Road ร่วมกับจิ้งปอหรันเจิ้งส่งจางฮั่น และทำให้ได้รับความนิยมจากแฟนคลับมากขึ้น และได้ความชม และความนิยม ในตอนท้ายปี สองพันสิบห้า หยางได้รับรางวัลที่สำคัญหลากหลายรางวัล และความนิยมของเขาเพิ่มมากขึ้นอย่างหยางได้รับรางวัลนักแสดงนำชายที่มีอิทธิพลต่อโทรทัศน์ รวมกับเติ้งเชา โดยรับรางวัลและจากนิตยสารเบอร์ซาเมนเอส สไตล์อวอร์ดไนท์และดารายออดนิยมจากเว็บไซต์ ไอเคีย All Star Carnival ในเดือนมกราคมของปี สองพันสิบหก หยางได้รับรางวัล และเป็นที่สนใจของสื่อจากอานฮุยทีวี Dream Award และหยางได้รับเชิญจากแบรนด์ Dior ในการเข้าร่วมชม Dior Winter สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด และยังเป็นนักแสดงจีน ที่ได้รับเชิญเพียงคนเดียว ที่ได้รับเชิญอย่างเป็นทางการ ในเดือนมีนาคมของปี สองพันสิบหก ได้ลงนามเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์เกอริน และเป็นผู้ชายคนแรกที่เป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์เกอรินจากฝรั่งเศส และหยางหยางก็ได้กลายเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ Oppo เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมหยางหยางถูกประกาศโดย Power Star ว่าเป็นดาราที่ยอดนิยมในภูมิภาคจีนแผ่นดินใหญ่ในเดือนพฤษภาคม หยางหยางได้ปล่อยซิงเกิลเดี่ยว Summer S Dance นอกจากนี้ซิงเกิลนี้ยังติดท็อปชาร์ตอันดับยอดนิยมของประเทศจีน ในปีเดียวกันนั้นหยางได้มีโอกาสแสดงผลงานละครเรื่องเว่ยเว่ย เธอยิ้มโลกละลาย ซึ่งพอละครออกฉายไปทำได้รับกระแสความนิยมเพิ่มมากขึ้น ทั้งในจีนและต่างประเทศ นอกจากนี้ยังเป็นละครแนวยุคปัจจุบันที่มีคนดูมากที่สุดในประเทศจีน หลังจากการออกอากาศของละครเรื่องเวยเวยเธอยิ้มโลกละลาย นั้นทำให้อย่างประสบความสำเร็จและได้รับกระแสความนิยมเป็นอย่างมาก ผลงานซีรีส์ของหยางหยาง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรื่องความฝันในหอแดง The Dream of Red Mansions รับบทบาท เป็นเจี้ยเป่าอี้ซับไทยทางไทยแลนด์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เรื่อง The Angel of E แปด รับบทบาทเป็นหยางคัง เรื่อง Melody of Youth รับบทบาทเป็นหนิงห้าว หนิงฮาว ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรื่อง The War D O E S N T W In ที่รับบทบาทเป็นตู้ช่างโหยว เรื่อง Refresh สามสิบเจ็ด รับบทบาทเป็นฮาเทียนจือ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรื่องตำนานเทพธิดาแห่งลำน้ำลั่ว Legend of God is Luo รับบทบาทเป็นโจสิท เรื่องปริศนาลับขั้วสุดท้าย Ultimate Conquest รับบทบาทเป็นไปเนเซอร์ซับไทยทางไทยแลนด์ เรื่อง Flowers of Pinelia Ternator รับบทบาทเป็นลู่หยวน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่อง Lanterns รับบทบาทเป็นเฟยหยู ช่วงเวลาวัยรุ่นเรื่อง Tiny Time รับบทบาทเป็นนิลซับไทยทางไทยแลนด์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องสีมือปราบพยาม The Four รับบทบาทเป็นอูชิงออกอากาศในไทยทางช่อง เจ็ด เรื่องบันทึกจอมโจรแห่งสุสาน The Lost Tomb รับบทบาทเป็นจางฉีหลิง เสี่ยวเกอร์ซับไทยทางวีทีวี เรื่องสาวน้อยสลาตัน The Whirlwind Girl รับบทบาทเป็นรั่วปายออกอากาศในไทยทางช่อง สาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่องเวยเวยเธอยิ้มโลกละลาย Just One Smile is Very Alluring รับบทบาทเป็นเซียวในอีเซียวในเหอซับไทยทาง เรื่องคคุณเทาลีเจนรัฐบาทเป็นฮวางหมอลูก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรื่องศึกจอมยุทธสถานพิภพ มาเชยูนิเวิร์ส รับบทบาทเป็นหลินตงออกอากาศในไทยทางช่อง สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่องเทพยุทธเซียนกลอรี่ The King S Avatar รับบทบาทเป็นเย่สิวซับไทยภาคไทยทางวีทีวี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่อง เพราะเรามีกัน อี พี ห้าถึงหก วิทยูเยเวปิน ยูพิน ซับไทยทางวีทีวี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องดุจจงดาวเกียรติ You Are My Glory รับบทบาทเป็นอวีทูซับไทยภาคไทยทางวีทีวี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องเทียบทัพปฐพี Who Rules the World รับบทบาทเป็นไฮเฟิงซีหรือเฟิงหลานชีซับไทยภากอไทยทางวีทีวี เรื่องเกียรติยศหน่วยรบพิเศษ Glory of the Special Forces รับบทบาทเป็นเยี่ยนโพเยเวซับไทยภาคไทยทางมโนแม็กซ์ เรื่องกู้ภัยรักนักดับเพลิง My Fire Was on Earth รับบทบาทเป็นซ่งเยี่ยนรอออกอากาศ ผลงานภาพยนตร์ของหยางหยาง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เรื่องศึกมหาสงครามสร้างชาติ The Founding of a Party รับบทเป็นหยางไคซื่อ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรื่อง Joy for Reunion รับบทเป็นสื่อเจอ วัยหนุ่ม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่อง The Unbearable Lightness of Inspector Fan รับบทเป็นจางชื่ออู่ เรื่องจูเอ๋อ The Left E รับบทเป็นซื่อยี่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่อง I Belong to You รับบทเป็นโมชื่อไป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่องสามชาติสามภพป่าท้อสิบลีก Once Upon a Time รับบทเป็นเยี่ย หัว ผลงานเพลงของหยางหยาง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพลง Tender Love ชื่อเพลงภาษาจีน
安心的温柔。
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพลง Love is Crazy ชื่อเพลงภาษาจีน
爱是一个疯子。
ผลงานเพลงประกอบซีรีส์ละครของหยางหยาง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพลง Rest Assured to Fly ชื่อในภาษาจีน
放心去飞。
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพลง Summer S Smooth Hair Dance ชื่อในภาษาจีน
夏日顺发舞。
เพลง A Smile is Beautiful ชื่อในภาษาจีน
微微一笑很倾城。
ผลงานรางวัลของหยางหยาง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รางวัล บี คิว Celebrities Award สาขานักแสดงหน้าใหม่ ยอดเยี่ยมจาก The Dream of Red Mansions ได้รับรางวัลชนะเลิศ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รางวัล The Mango ที วี Festival สาขา Best Couple ได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รางวัล China Power Award สาขา Most Beautiful New Star ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัล Soul Entertainment Award สาขา New Face ได้รับรางวัลชนะเลิศ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัล Entertainment Life Ranking สาขาดาราหน้าใหม่ มีอิทธิพล ทางโทรทัศน์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัล Baidu Tieba FANS Carnival สาขา Best Trending Energy ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัล Bersamin S Style Award ในสาขาดาราทีวีที่มีอิทธิพลทางโทรทัศน์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัล Chinese Campus Art Glory Festival สาขา Most Popular เธอได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัล แปด ที เอช China ที วี Drama Award สาขา Most Talk About Actor ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัล แปด ที เอช China ที วี Drama Award สาขา Most Influential Actor in the Media ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัล ไอ เค All Star Carnival ในสาขาดารายอดนิยมแห่งปีได้รับรางวัลชนะเลิศ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัล เอ็น วี ที วี Drama Award สาขานักแสดงสร้างชื่อเสียง และความสนใจมากที่สุด ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัลนักแสดงที่มีอิทธิพลต่อสื่อ ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัล LOFFICIEL ในสาขา Most Popular เธอได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัล Baidu Moments Press Conference สาขา Most Commercially Valuable Male Artist ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัล สิบสาม ที เอช Esquire Man at His Best Award สาขา Most Commercially Valuable Artist ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัล Soho Fashion Award สาขา Most Popular Male Celebrity ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัล Youku Young Choice Award สาขา Artist of the Year ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัล Youku Young Choice Award สาขา สองพันสิบหก ยู ซี Headline Figure ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัล Weibo Power Star Top สิบ สาขานักแสดงยอดนิยม จีนแผ่นดินใหญ่ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัล สอง เอ็น ดี China Television Drama Quality Ceremony สาขา Most Popular ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัล Chinese Communist Youth League สาขา Macy Medal ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัล สิบสี่ ที เอช Esquire Man at His Best Award สาขา Man of the Year ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัล สิบสี่ ที เอช Esquire Man at His Best Award สาขา Artist of the Year ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัล สิบเอ็ด ที เอช Tencent Video Star Award สาขา วี ไอ พี Star of the Year ได้รับรางวัลชนะเลิศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัล สิบสอง ที เอช Tencent Video Star Award สาขา วี ไอ พี Star of the Year ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัล Youku Choice Award สาขา Most Valuable Star ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัล China Youth Day Gala สาขา Outstanding Young Actor ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัล Chinese Communist Youth League สาขา Outstanding Youth ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัล สิบห้า ที เอช Esquire Man at His Best Award สาขา Outstanding Male Artist ได้รับรางวัลชนะเลิศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัล China Entertainment Industry Summit Golden Pufferfish Award สาขา Most Commercially Valuable Artist ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัล China Newsweek สาขา Person of the Year ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัล Tencent Video All Star Award สาขา วี ไอ พี Star ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัล ที วี Actor of the Year สาขา The King S Avatar ได้รับรางวัลชนะเลิศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัล Tencent Video All Star Award สาขา วี ไอ พี Star ได้รับรางวัลชนะเลิศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัล Starlight Public Welfare ได้รับรางวัลชนะเลิศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัล Quality Influence Rom Star จาก Television Series of China Quality Ceremony ได้รับรางวัลชนะเลิศ